The Digital Bang พลิกโฉมธุรกิจยุคใหม่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล โลกกำลังเข้าสู่ยุคโลกเดือดหรือ global boiling เนื่องจากกิจกรรมของมนุษย์ที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพิ่มมากขึ้น อุณหภูมิสูงมากขึ้น ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างชัดเจน และมีผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ หนึ่งในเรื่องสำคัญในการรับมือกับภาวะโลกเดือด คือการตั้งเป้ามุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือ Carbon Neutral ภายในปี คศ สองพันห้าสิบ และปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ หรือ Net Zero ภายในปี คศ สองพันหกสิบห้า ในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน หรือ อบก.ได้จัดตั้งขึ้น เพื่อทำหน้าที่สนับสนุนการขับเคลื่อนการลดก๊าซเรือนกระจกของไทย ให้บริการดูแล และกำหนดมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับการวัด การรายงาน และการทวนสอบ และให้การรับรองปริมาณการปล่อย การลด และการชดเชยก๊าซเรือนกระจก ตลอดจนให้คำแนะนำแก่หน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน นอกจากการผลักดันในเชิงนโยบายและการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว นวัตกรรมหรือเทคโนโลยี ถือเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการสนับสนุนการปฏิบัติงาน และวัดผลการดำเนินการต่างๆ อย่างแม่นยำ และมีประสิทธิภาพสูงสุด GAIA Zero แพลตฟอร์มจัดทำบัญชีคาร์บอน คิดค้นและพัฒนาโดยทีมวิจัยและผู้เชี่ยวชาญมากประสบการณ์จาก พี ที ที Digital เป็นเครื่องมือให้องค์กรต่างๆ นำไปใช้ในการบันทึกและจัดทำรายงานปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์กร ซึ่ง GAIA Zero ออกแบบมาโดยมีเป้าหมายช่วยสนับสนุนให้องค์กรก้าวสู่เป้าหมาย Net Zero Emissions ได้อย่างแท้จริง สอดคล้องกับแนวคิดการพัฒนาขององค์กรอย่างยั่งยืน หรือ อี เอส จี ด้านการพัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนและเป็นรูปธรรม องค์กรแบบไหนเหมาะกับการใช้งานแพลตฟอร์ม GAIA Zero หนึ่ง องค์กรที่ต้องการวางแผนและการจัดการการลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นรูปธรรม ครอบคลุมทั้งองค์กร สอง องค์กรที่ต้องการเพิ่มศักยภาพในการทำบัญชีคาร์บอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม องค์กรที่ต้องการจัดทำรายงานการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างโปร่งใส เป็นไปตามมาตรฐานในประเทศไทยและระดับสากล เส้นทางสู่เป้าหมาย Net Zero ขั้นที่ หนึ่ง Measure ขั้นตอนการวัด โดยเป็นการนำข้อมูลกิจกรรมขององค์กรที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเข้าสู่ระบบ แบ่งเป็น สาม ขอบเขต ได้แก่ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกภายในองค์กร เช่น กิจกรรมการเผาไหม้จากการดำเนินธุรกิจ การขุดเจาะน้ำมัน การปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการใช้ไฟฟ้า และความร้อนภายนอกองค์กร เช่น การซื้อไฟฟ้า การปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมต่างๆขององค์กร เช่น การใช้กระดาษ การเดินทางปฏิบัติงานของพนักงาน และกิจกรรมอื่นๆ ที่อยู่นอกเหนือขอบเขตที่ หนึ่ง และ สอง ผ่านการเชื่อมต่อที่รับรองรูปแบบที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น พี ที ที Digital Automate System Operation Platform ระบบ อี อาร์ พี หรือ Excel ไฟล์เป็นต้น เพื่อนำไปคำนวณค่า Carbon Emission โดยอัตโนมัติ แล้วนำไปประมวลผลแสดงข้อมูลในรูปแบบแดชบอร์ดที่เข้าใจง่าย เส้นทางสู่เป้าหมาย Net Zero ขั้นที่ สอง Reduce and Offset ขั้นตอนการลดและชดเชย ซึ่งในขั้นตอนนี้เป็นการกำหนดเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในองค์กร โดยสามารถตั้งเป้าหมายได้ตั้งแต่ในระดับบริษัทไปจนถึงระดับหน่วยงาน นอกจากนี้ยังมีการกำหนด Benchmarking ประสิทธิภาพในการลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อเปรียบเทียบ วิเคราะห์ และวัดความสามารถในการลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์กร ว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้หรือไม่ รวมไปถึงการวางแผนซื้อคาร์บอนเครดิต เพื่อชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์กร ในกรณีที่ไม่สามารถชดเชยได้หมด โดยระบบจะนำข้อมูลซื้อขายเข้ามาสแตมป์ในระบบ และทำการหักล้างปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เส้นทางสู่เป้าหมาย Net Zero ขั้นที่ สาม Report ขั้นตอนการจัดทำรายงานปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์กร สามารถทำรายงานจากข้อมูลที่ผ่านการ Verify แล้ว โดยภายในรายงานจะครอบคลุมรายละเอียดตั้งแต่กระบวนการวัด ลด และชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์กร ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานขององค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน หรือ อบก และมาตรฐานสากล เส้นทางสู่เป้าหมาย Net Zero ขั้นที่ สี่ Certify คือการยื่นเสนอการรับรอง Certify โดยนำส่งรายงานปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์กร ต่อองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์กรมหาชน หรือ อบก หก ฟีเจอร์เด่นทำไม GAIA Zero เป็นแพลตฟอร์มที่ตอบโจทย์ขององค์กรในไทย หนึ่ง Information Dashboard แสดงข้อมูลต่างๆ ที่ได้จากกระบวนการวัดค่าการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์กรอย่างละเอียดและเข้าใจง่าย สอง Automated Data รองรับการเชื่อมต่อข้อมูลกิจกรรมปล่อยก๊าซเรือนกระจกอัตโนมัติจากระบบอื่นๆ เช่น ที เอ็ม เอส เอส เอ พี Smart Meter ลดความยุ่งยากในขั้นตอนการเก็บข้อมูล สาม Flexible Organization จัดแผนผังองค์กรได้อย่างอิสระ สามารถแยกสัดส่วน Emission สำหรับการวิเคราะห์ได้อย่างตรงจุด สี่ Emission Performance Tracking ตั้งเป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์กรได้ถึงระดับหน่วยงาน รวมถึงตั้งค่าการวัดผลเปรียบเทียบหรือ Benchmarking ประสิทธิภาพในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ห้า Automated Measure Calculation คำนวณ Emission ได้อัตโนมัติตามมาตรฐาน ไอ พี ซี ซี หรือ Intergovernmental Panel on Climate Change Emission Factor หรือ อี เอฟ พร้อมรองรับการเพิ่ม Customized Emission Factor ได้ หก Standardization and Certification สร้าง Automated Report ได้มาตรฐานองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน หรือ อบก และ Global Reporting Initiative หรือ จี อาร์ ไอ และทั้งหมดนี้คือ GAIA Zero แพลตฟอร์มที่พัฒนาโดยคนไทยจาก PTT Digital ที่จะช่วยให้องค์กรต่างๆ มีเครื่องมือในการดำเนินการมุ่งสู่เป้าหมาย Net Zero โดยใช้เทคโนโลยีที่ช่วยประหยัดต้นทุน เปลี่ยนผ่านสู่อนาคตที่ยั่งยืนได้อย่างมีประสิทธิภาพ The Digital Bang พลิกโฉมธุรกิจยุคใหม่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล